สิว่าไปจีบลูกวอ
หมีก็จะพันล้าน
อันนี้ก็ได้ยินแปลก
พี่เก่งฟังบ่ชัดเอง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณ
พร้อมค่ะ
ใช่คุณใช่ไหมที่ตกเป็นข่าวว่าแทงเพื่อนดับ อนาถสองอะครับ
ไม่ใช่ค่ะมันอาจจะแบบหน้าตาคล้ายกันกับน้องเขานิดนึง
เครียดเลยดิ
แต่ดิฉันก็ยืนยันว่า
ไอ้ศพที่ตายน่ะเขาบอกว่า
นี่คือข่าวลือดิฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
มีรอยขีดข่วนที่เบ้าตา
คือยังไงก็ไม่ใช่แน่นอนค่ะยืนยัน คือทางผู้ใหญ่ทางค่ายก็ออกมาช่วยยืนยันด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่
รู้สึกว่า จะเกินความจริงนะคะจะเยอะนะ มันเบรกแม็กซิมตรงไหนบ้างคะคุณกะทิ ฉันว่ามันเบรกเยอะนะ
มีอะไรอีกไหมคะ คือดิฉันช่วงนี้อีเวนต์เยอะค่ะ
ว่า
อีเวนต์เยอะ
ต้องรีบนะคะนิดหนึ่ง
ไม่
จบสัมภาษณ์เจอกันกับดิฉันนะคะ
ฉันคิดว่า supporter แรงแรงกว่าคนให้สัมภาษณ์นะคะ
หลังกล้อง
อะไรนะ
เปล่าค่ะ
อะไรนะ
เร็วๆทำสัมภาษณ์ฉันนั้นฉันจะได้ไป
คุณก็สัมภาษณ์ให้มันเกี่ยวกับงานหน่อย
สัมภาษณ์อะไร
ไม่ใช่การฆาตกรรมพรุ่งนี้มันวันอะไรคุณอุ้ย
พรุ่งนี้วัน
มาสัมภาษณ์ข่าวฆาตกรรม
พรุ่งนี้วันอังคารค่ะดิฉันทราบดิฉันมีไปที่
สิเฮ็ดหยังกัน
พรุ่งนี้คุณมีอีเวนต์ไหมครับ
เนี่ย
อ๋อก็มีค่ะช่วงนี้ก็
จะมีใครให้ดอกไม้ไหมครับ
ไปเดินไปซื้ออยู่
มีแน่นอนค่ะไม่ใช่แค่ดอกจะมาเป็นกระถางจะมาเป็นแบบช่ออะไรแบบนี้ค่ะอ่า
ร้านพี่หมี
จะเอาไปลง
คือ
<laughs> จะไปปลูกเสาเอกแล้ว <laughs> ซื้อไม้ซื้อต้นไม้มาให้ไปเอาไปทำเสาเอกที่บ้าน
ก็แน่นอนแหละค่ะก็กำลังจะปลูกเรือนหอช่วงนี้ก็เลยต้อง
จ้า
ดอกไม้ที่ไปแบบเสียบกับเสาเข็มเสาเอกก็ต้องเป็นดอกกุหลาบแน่ๆค่ะ
ถ้าดอกกุหลาบคุณชอบสีอะไรมากที่สุดครับ
ชอบสีแดงต้องเหมาะกับดิฉันแล้วก็สีขาวด้วยค่ะ
ชอบสีแดง
ทำไมครับคุณ ชอบสองสีนี้
ชอบ
มันเป็นสีที่เหมาะกับดิฉันมากสีขาวนี่คือเป็นบ่งบอกถึงตัวดิฉันนะคะ
พูดไม่ชัด คอนทราสต์เลยนะครับ
สี แดง สีแดง
ตั้งใจเสียงไงนะ
เอาบอกเพื่ออะไรมา
supporter แรงมาก
ส่วนสีแดงนะคะดิฉันก็เป็นความสดใสของสำหรับชีวิตดิฉันใช่ไหมคะเป็นสีที่แบบแต่ว่า outstanding มากๆเหมือนกับชีวิตดิฉัน
อุ้ยนี่ก็บรรลุลงมาถ้าไว้ตนาแท้
พอแล้ว
หน้าคุณบานมากเลยนะครับ
อายอายไม่เอาลบออกไม่เอา
ผมจะเอาลง YouTube ครับ
เฮ้ยน่าเกลียดว่ะไม่เอา ไม่เอาห้ามมาลงนะ
เออ
ห้ามมาลงเด็ด
คุณ วันนี้คุณได้ดูข่าวไหมครับ
ไม่ แกต้อง
ที่ ข่าวของวิทนีย์ฮอสตันนะครับที่เสียชีวิต
ทำไมใช่ชีเสียแล้วทำไม
ชี
ทำไม
เสียเพราะอะไรครับ
เพราะชีหยุดหายใจไงคะ
ไม่ตอนนั้นทำไมเขาบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุการตาย เธอใช่ไหมไปอำเขา
คุณใช่ไหมครับที่ไปอำวิทนีย์ฮอสตัน
ใช่ไหมมีค่าตั๋วเครื่องบินบินไปเอาเขาถึงที่เหรอคะ
คุณหายตัวได้ค่ะคุณอย่าไปคิดว่าคุณต้องใช้
แต่การหายตัวก็ต้องใช้วีซ่านะคุณ ไม่ใช่คุณจะไปไหนได้นะคุณไม่มีการลดการเครื่องบินไม่มีวีซ่า
คุณประหลอดหรือเปล่า เขิน
ติดตาม
เขินนะดิ
คุณห้ามลง YouTube หรือว่า
อย่าไปยูเด็ดขาดนะไม่ดีอ่ะ
Facebook โดยเด็ดขาด
วันนี้สวยมากค่ะวันนี้
ค่ะวันนี้สวย
อันนี้คือ
วันนี้เฉพาะวันนี้
ผู้แสดง
คนนี้เป็น
ภาพยนตร์เรื่องผบทบเหรอครับ
ใครคะคนนี้หรือคนนี้ ทั้งสองทั้งสองใช่ไหม
ทั้งสอง คนที่เล่นบีบีนะครับ
ฉันเหรอ
อ๋อเหรอฉันเหรอ เอาฉันนึก
เอาตายแล้ว
เออ
เอาฉันนึกเป็นคนที่
ของฉันต้องสวยๆคนที่เป็นนางเอก
เข็นมอไซค์
ขอพิน
MV นะ
ได้ไหมคะน่ะ
วอจะเป็นนางเอก MV มากูเบาเกาหลี
อ๋อขอพินได้ไหม โอ้ยยังไงนะคุกผม ไม่จบเลย
ออกก่อนอาย
ขอจบสกู๊ปเพียงเท่านี้ครับ
อะไร